เรียบร้อยครับหมอนยาง พร้อมใช้งานพร้อมนอน
สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งไอเดียการนำยางในรถหกล้อ มาทำเป็นหมอนนอนครับ นอนหนุนนอนสบายโดยการเติมลม ควรเติมลมเข้าไปบ่ต้องไป ใส่บกนุนใส่หยังยาก ก่อนอื่นเราก็หามียางในเสียเลยครับยางในใช้บ่ได้แล้วเอามาตัด เส้นหนึ่งตัดประมาณสาม ให้มันได้สามส่วน ตัดเลยจุบออกมาประมาณจักสองนิ้วข้างหนึ่งเพราะว่าจุบลมเราเดี๋ยวไว้ เอาไว้เติมลม เติมลมเข้าครับ มีประโยชน์ นี่ตัดเรียบร้อยนี่ได้ประมาณสาม สามส่วนหนึ่งในสามส่วนครับหรือว่าต้องการใหญ่ต้องการน้อยก็แล้วแต่ แล้วแต่มักครับแล้วเราก็มาพับขอบ พับขอบเพื่อเพื่อที่จะเจีย หินเจียเจียยางออก เจียออกแล้วเราเอา กาวปาเจียออกมันเรียบครับเพื่อที่จะประสานให้มันเป็น เป็นตะเข็บบ่ให้ลม รั่วออก เวลาเติมลมมันก็สิกักลมอยู่ คือปะยางล่ะครับ พับทั้งสองทางเพราะว่าเราต้อง ประสานไว้ทั้งสองทาง ปะไว้ทั้งสองทางมันต้องบ่ให้ลมออก เฮ็ดตะเข็บไว้เป็นคือหมอน เอาไปพาไปเบิ่งวิธีการเจียนี่ครับเจียเราก็เจียออกเจียรอบๆที่เราพับไว้ทั้งสองฝั่ง เจียทีละฝั่งไปเรื่อยเจียให้มันเรียบเลยครับ เจียให้มันเรียบ มันจั่งสิ ติดอยู่ลมบ่รั่ว สิเฮ็ดให้เรา เฮ็ดคือปะยางล่ะครับเฮ็ดคือร้านยางเพิ่นเฮ็ดปะปะยางทั่วไปธรรมดา เนี่ยเจียรอบๆเลย เจียทั้งสองฝั่งเจียฝั่งหนึ่งแล้วเราก็มาเจียฝั่งหนึ่ง
ได้แบบนี้แล้ว
เจียให้มันเรียบ
ทากาว
นะครับพอเจียเรียบแล้วทั้งสองฝั่งเราก็สิมา เอากาวปะ ปะยางทาทารอบ ทารอบเส้นทั้งสองฝั่งนะครับ กาวปะยางโดยเฉพาะ ทาให้มันทั่ว ทั้งสองฝั่ง นะครับตามช่างเพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง อ่า อย่าลืมทาทั้งสองฝั่งนะครับต้อง ไอ้เฮ็ดให้ มันมิดชิดทั้งสองฝั่งครับ
สองฟังนะครับ
เราต้องปะไว้ ประสานเฮ็ดบ่ให้ลมออกล่ะครับเพียงใดก็ได้เอากาวร้อนกาวหยังหยอดก็ได้ครับว่าถ้าลมมันบ่ออกแต่ว่าของผมใช้ เตาร้อนครับ ประสานอยู่เลยมันจั่งทน บ่ได้เย็บ ถ้าแม่นหมอนบ้านเราก็แม่นเอาด้ายมาเย็บ เย็บหัวก้นน่ะนะครับ เย็บหัวก้นบ่ให้พวกนุ่นออกได้ นี่ทารอบๆแล้วเราก็มาเอายางดิบยางดิบตัดประมาณสักเส้นยาวๆประมาณสักสองมิลให้มันใหญ่ประมาณสักสองมิลติดแปะไว้เพราะว่าเราสิปะให้มันประสานกันนะครับแปะไว้ฝั่งหนึ่งเส้นตรงแปะเส้นตรงมาเลยครับแปะลายตรงบ่ต้องเข้าลึกปานใดก็ได้เอาไว้ขอบๆให้มันยางมันทะลุออกมาข้างนอกนำยางดิบทะลุออกมาทางนอกนำครับแปะแปะจนกว่าให้มันสุดหัวท้ายครับหัวท้ายฝั่งเดียวพอเฮ็ดจั่งเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยครับเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองข้างบ่แม่นสองฝั่งให้มันประสานกันครับติดไปเรื่อยๆจนกว่ามันติดสุดแล้วครับสุดหัวท้ายลายยาวเบิ่งช่างมันเฮ็ดไปนำครับเบิ่งไปนำฟังคำอธิบายไปนำครับตัดแปะไปครับตัดลายยาวแปะลายยาวนี่ครับนี่ติดสุดแล้วครับสุดเฉพาะฝั่งเดียวพอแปะสุดแล้วเราก็สิมาไอ้ปิ้นยางขึ้นจากที่เราพับไว้เราก็ปิ้นขึ้นครับปิ้นขึ้นเพื่อที่มาประกบกันนี่ครับปึ๊บนะปิ้นมาประกบกันแล้วเราก็ไล่ขอบให้มันเท่ากันครับหนีบเอามือบีบบีบให้ยางดิบอ่ะมันติดกันทั้งสองฝั่งเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองทางนะครับทั้งหัวทั้งท้ายนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดจั่งซี้คือกันทากาวแล้วครับนี่ครับแปะหนีบบีบไปเรื่อยๆให้มันติดกัน
เฮ็ดฟังนี้มื้ออื่นเรา
เนี่ยฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันครับเฮ็ดคืออีกฝั่งหนึ่งคือผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นละเนี่ยพอแปะแล้วเราก็มาปะใส่เตาร้อนปะปะคือปะยางรถครับเนี่ยปะหัวท้ายปะให้มันสุดเด้อครับสุดที่เราแปะไว้ครับแล้วเราก็มานั่งรอท่าครับแปะไว้ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันนี่ครับเฮ็ดคือแบบที่หนึ่งคือแบบเฮ็ดฝั่งนี้คือกัน
เสร็จแล้วครับ หลังจากรอไปพักหนึ่ง
นี่ครับ แล้วแล้ว
ทางนี้ก็
แล้วแล้วครับบัดนี้
เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ปลาคือปลายางเนี่ยปลาบ่ให้ลมมันออกเป็นยางครับ มาสิพาไปเติมลมให้เบิ่งบัดแต่ลมอ่อนเราก็เติมเข้าไปอีกได้เราบ่ต้องใส่บักนุน ใส่ลมครับ
หลังจากเสร็จแล้วเรามาเติมลมครับ เติมลมเข้าจุบมัน เข้าจุบคือเราเติมลมรถนี่แหละครับ เติมอยากได้แข็งเมื่อไหร่เราก็เติมเข้าไป เติมแล้วก็เอาสอนใส่ปิดฝาจุบ นี่อยากได้แข็งก็เติมแข็งบ่อยากให้มันแข็งก็เติมอ่อนๆเวลามัน อ่อนหรือมันนิ่มลงมาเราก็สามารถที่จะเติมลมเข้าไปได้อีก เรื่อยๆครับ ใส่ทนหมอนรุ่นนี้ใส่ทนทาน บ่ต้องไปซื้อครับแจกไอเดียดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ไอเดียดีๆมาฝากนะครับเรียบร้อยครับ ลมอ่อนก็เติมเข้าไปเด้อครับลมอ่อนนี่ไผมักแข็งมักอ่อนก็แล้วแต่เด้อครับ
เรียบร้อยครับหมอนยาง พร้อมใช้งานพร้อมนอน